สวัสดี teaser และนี่คือ teaser เกมที่ ศูนย์สามเจ็ด กับเกม Speed Race ซิ่งทะลุทาง สำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้เอาเกมการขับรถกลับมาทำอีกหนึ่งครั้ง ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำไปประมาณ สองสาม รอบแล้วแหละ แต่ครั้งนี้ก็ออกแบบให้มันดูดีขึ้นนะฮะ ในองค์ประกอบของเกมนี้นะครับผมที่เราอัปเดตใหม่ล่าสุด ก็จะมีส่วนของเงินของเรา ส่วนของการอัพอัพอัปเดต car อัปเกรด car นะฮะ แล้วก็ส่วนของการ set up สนาม ซึ่งเมื่อเรา set up สนามปุ๊บมันก็จะหลุดมาหน้านี้หน้าแข่งขันของเรานะฮะ ก็จะมีการบอกว่าเรา แข่งกับคนอื่นเนี่ยอัตราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และชนะหรือแพ้อะไรประมาณนี้นะฮะ เริ่มต้นเงินศูนย์บาทแน่นอนรถเลเวลศูนย์นะฮะรถเลเวลศูนย์ ผมก็เล่นแบบง่ายๆก่อนละกันคู่แข่งคนเดียวเนาะ ไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วกด race ไปเลยนะฮะ ตรงนี้เราบอกว่า distance หนึ่งร้อย เมตร enemy หนึ่ง level ศูนย์อ่ะลอง race ดูซิเป็นไง โอเคชนะนะฮะ คือ ผมทำให้ระบบตรงเนี้ย มันผมทำให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้าเส้นชัย ถ้าไม่เข้าเส้นชัยก็จะไม่หยุด อ่า เชื่อหรือเปล่าล่ะ เชื่อหรือเปล่า อันนี้ผมถามผู้คุณผู้ชมกันก่อนผมถามเพื่อนๆก่อนว่าเชื่อหรือเปล่าว่าผมทำได้ แน่นอน ผมสอนวิธีทำไว้ในวิดีโอแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เมื่อกี้เราได้เงินร้อยหนึ่งนี่เอามาอัปเกรดเลย ผมอาจจะอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ สมมติผมอยากจะลองเพิ่มระยะทางเป็นหนึ่งพันคู่แข่งสามคนเลเวล สองอ่ะ คู่แข่งเราไปเลเวลสองนะ แล้วเรากด race ใหม่ เปี้ยง ติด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 นี่เห็นปะตอนเนี้ยโดยปกติแล้วอ่ะ คือผมจะทำแบบกำหนดจำนวนรอบชัดเจนใช่ไหมที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้ผมไม่กำหนดรอบชัดเจนแล้ว ให้มันวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัย ไม่ถึงไม่หยุดนะฮะ และตอนนี้ดูท่าว่าเราน่าจะแพ้แล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้สีเหลืองกับสีเขียวนะครับ ใกล้เคียงกันมาก และสีที่เข้าไปก่อนก็คือสี สี สีเขียวแซงในเมตรสุดท้าย สีเหลือง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าแปด เมตรโอ้โหนิดเดียวเอง และเราได้ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะฮะ ต่ำมาก ต่ำกว่าเพื่อนเฉยๆ อ่ะ แล้วก็บอกว่าเราแพ้เราได้เงินมาเท่านี้ เงินเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราวิ่งไปได้เท่าไหร่ วิ่งเยอะได้เงินเยอะ วิ่งน้อยได้เงินน้อย ถ้าชนะก็ได้เงินตามปกติ ถ้าแพ้เงินก็โดนหารสอง อะไรประมาณนั้นด้วย กดกลับมาครับได้ลดอะไรประมาณนี้ก็กดอัปเกรดกันต่อไป อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็กด racing เหมือนเดิม รถของเราก็ยังอ่อนเหมือนเดิมมันแต่นะ ตึ๊ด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  อือหือ ขนาดเราอัปเกรดของบางอย่างแล้วก็ยังไม่ทันเลยนะฮะตอนนี้ ก็แง่แหละคู่แข่งเลเวลสอง ลองเลเวลศูนย์ดูสิเราชนะสบายเลยอะ ตอนนี้นะฮะสีฟ้า โอ้โห ไม่น่ายาก ด้านสีฟ้าก็ได้ไปแล้ว เราก็ได้เงินกลับมา ห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญนะฮะ ก็กดเอามาอัปเกรดต่อกันได้ เราก็จะเล่นอย่างเงี้ยจนกระทั่งเราพอใจนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะพอใจกันตรงไหนเนาะ เกมนี้ก็อธิบายกันไม่ยาก ตอนสร้างก็ น่าจะไม่ยาวเหมือนกันนะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Speed Race หรือซิ่งทะลุทางนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากสร้างเกมนี้นะครับ สามารถไปดูลิงก์วิธีการสร้างเกมนี้ได้ที่ตัวไอมุมขวาของหน้าจอ หรือกดหรือดูที่ลิงก์ที่อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับผม โดยลิงก์ที่ให้นี้นะครับจะสามารถดูได้หลังจากวันจันทร์ที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะครับผม หากยังไม่ถึงวันจันทร์นะครับ ก็ต้องขอทุกๆท่านรอกันไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามช่องของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะติดตามและที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ